สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนกันยายนนะครับผมโดยภาพรวมฮะว่าจะมีอะไรเข้ามาหาคุณบ้าง โอกาสของคุณอยู่ตรงไหนนะครับผมแล้วคุณควรจะทำอย่างไรนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมให้ตั้งสมาธินิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าการดึงพลังงานจากไพ่ทาโร่จะใช้พลังงานจากจิตในสำนึกจิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกของพวกคุณนะครับผมโอเค สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะครับผม สิ่งจะเข้ามาหาคุณนะฮะ สิ่งที่จะเข้ามาหา คุณนะครับผม โอเคโอกาสนะครับผมบุคคลนะฮะแล้วก็ สิ่งที่เป็นสถานการณ์ของตัวคุณนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสมัครสมาชิก เป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมนะครับผมและปรึกษาส่วนตัวแอด LINE หมอปอง MORPONG 999 นะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องใหม่ของหมอปองนะครับผมช่องหมอปองมันนี่นะครับผมเพราะอิสรภาพทางการเงินเป็นของคุณนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนของคุณโดยภาพรวมนะครับ สนับสนุนโดยหมอปองมันนี่นะครับหมอปองมันนี่คือการเป็นอิสรภาพทางการเงินนะหมอปองมันนี่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนะฮะเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เรื่องของคริปโตเคอเรนซีไปติดตามนะฮะสามารถที่จะเข้าไปติดตามเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับผม เลื่อนไปแล้วก็คลิกติดตามนะฮะช่องนะฮะยังไงก็ติดตามช่องหมอปองวันนี่ไปด้วยแล้วกันนะโอเค ชาวราศีเมถุนนะครับโอเคเกณฑ์ความเชื่อใช้ความเชื่อเดิมส่วนบุคคลของคุณได้เลยโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกอย่าลืมดูดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีเมถุนของคุณไปด้วยนะครับโอเค ชาวราศีเมถุนนะฮะมา ฟึบคุณได้ The Strength นะฮะ ในเดือนกันยายนคุณจะมีเกณฑ์ ทำงานหนักอะไรบางอย่างหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับผมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการเลื่อนขั้นนะฮะในเรื่องของการงานหรือเลื่อนขั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ เลื่อนขั้นในความสัมพันธ์นะฮะจากไรหมอจากโสดเป็นมีคู่จาก เขาเรียกอะไรดีจากคนที่คอยดูกันกลายเป็นคนที่มีคอมมิชเมนต์กันแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันมาด้วยเรื่องของความรับผิดชอบนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ในเรื่องของการงานก็ได้อาจจะได้มีเกณฑ์ ขึ้นเป็นเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าหรือว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับผมถ้าเป็นในกรณีนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเรื่องของผลตอบแทนค่าเหนื่อยของคุณค่าแรงของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆผมอยากให้ชาวราศีเมถุนเนี่ย เตรียมตัว ร่างกายนะฮะโดยเฉพาะร่างกายให้พร้อมจิตใจให้พร้อมนะฮะเพราะว่าคุณกำลังเจองานหนักนะครับผมจะต้องสู้นะฮะThe Strength มาแล้วนะครับผมขี่หลังสิงโตเลยนะ โอเค คุณได้ คุณได้ The Hangman นะครับผมในเดือนกันยายนจะมี ปัญหาหรือสิ่งที่คุณเคยเจอแล้วในอดีตเนี่ยกลับเข้ามานะครับผมอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเรื่องของการงานของคุณนะฮะเพราะว่าตัวคุณเองเหมือนกับเข้าไปอยู่ในองค์กรใหม่เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่มีความรับผิดชอบมากขึ้นมีสิ่งที่เขาเรียกอะไร ต้องจัดการมากขึ้นเพราะฉะนั้นความรู้หรือสถานการณ์ประสบการณ์ของตัวคุณเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการปัญหาในสิ่งเหล่านั้นนะฮะโอเค <coughs> เป็นพลังงานเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ทั้งเรื่องของการงานของคุณและความสัมพันธ์นะฮะยังไม่ ได้บ่งชี้ชัดๆนะฮะว่าจะอยู่ในเรื่องใดนะครับผม โอเค คุณได้เลื่อนขั้นแน่นอนฮะอย่างเงี้ยนะครับคุณThe Hermit นะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเอง คือมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีคนให้ปรึกษาน้อยลงเหมือนคุณอยู่สูงขึ้นนะ ฮะด้วยพลังงานของ The Hermit เนี่ย Lonely on the Top เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะเหมือนอยู่คนเดียวเหมือนกับต้องจัดการคนเดียวไม่มีคนให้คอยให้คำปรึกษามากนักนะฮะในสถานการณ์ของคุณประสบการณ์ของคุณเท่านั้นเป็นสิ่งสำคัญผมคิดว่า พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานในภาพใหญ่ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่า เป็นไพ่ Major Arc ทั้ง3ใบเลยนะผมคิดว่า สิ่งนี้สกีมนี้พลังงานในเดือนกันยายนนี้คือพลังงานของตัวคุณที่แกรนพอสมควรคือจะเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือเรื่องของการงานของคุณนะฮะโอเค โอ้โอเค อ่ะนี่แหละที่เราต้องการ yes <laughs> ชาวราศีเมถุนนะฮะคุณได้ Six of Pentacles นะฮะในเรื่องของ ผลตอบแทนเรื่องของการเงินในเดือนกันยายนนี่ถือว่า มีมากนะครับผม เขาเรียกอะไรดี มีเหลือนะฮะมีการเจริญเติบโตมีเขาเรียกอะไร generosity มีพอที่จะ เอาไปแบ่งปันผู้อื่นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้ประโยชน์อะไรไปแล้วนะฮะอย่าลืมแบ่งปัน ทำทานบริจาคหรืออะไรเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณนะครับผม Six of Pentacles นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของการงานแล้วมีการเจริญเติบโตแล้วได้ผลลัพธ์มากขึ้นหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ตัวคุณได้ผลประโยชน์อะไรสักอย่างจากความสัมพันธ์นั้นนะฮะแล้วก็ มีผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม ตัวคุณได้ Five of Swords นะฮะจะเอาชนะศัตรูได้นะครับโดยเฉพาะศัตรูที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะฮะหรือแม้กระทั่งศัตรูที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่า Five of Swords ในสภาวะที่คุณได้ Six of Pentacles เนี่ยถ้าคุณแพ้คุณคงไม่ได้อะไรนะฮะถ้าคุณชนะคุณถึงจะได้ประโยชน์คุณถึงจะได้กำไรคุณถึงจะได้ ผลลัพธ์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งสำหรับชาวราศีเมถุนเลยนะฮะ คุณได้ อะไรเนี่ยคุณได้อ๋อโอเคกลับหัว The Temperance นะฮะจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะฮะสำหรับตัวคุณนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวคุณนะ The Temperance เนี่ย สำหรับเราชาวราศีเมถุนเนี่ยนะฮะใช้คำว่าเราได้เนาะ ผมคิดว่า ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างเร็วฉับไวหรือทันทีด้วยซ้ำนะฮะด้วยพลังงาน ที่เป็นธาตุลมของชาวราศีเมถุน คราวนี้สิ่งที่คุณควรระวังนะครับผมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนี้ เนื่องจากคุณเองจะต้องจัดการเรื่องที่สำคัญนะฮะหลายๆอย่างนะครับด้วยพลังงานของ The Strength นะฮะ คุณเองต้องกลับไปเช็ค ว่าส่วนของการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะคุณมีความพร้อมมากเท่าไหร่เช่น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตอน เรื่องของการงานแล้วคุณต้องดูว่าไอตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณพร้อมหรือคุณเข้าใจหรือคุณมีความรู้ในเรื่องของงานที่คุณเปลี่ยนขนาดไหนเช่นเดียวกันเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเองต้องกลับไปเช็คว่าเฮ้ยตัวคุณเองในเรื่องของการงานในเรื่องของความสัมพันธ์มันมีอะไรที่คุณรู้นะฮะแล้วก็มีอะไรที่เป็นความเสี่ยงหรือคุณอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมหรือคุณไม่รู้บ้างในสถานการณ์นั้นก่อนตัดสินใจเพราะว่านี่คือจุดที่สำคัญเพราะว่ามันอยู่ในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของตัวคุณในเดือนกันยายนนะครับผม โอเค พลังงานที่คุณอาจจะมองข้ามและมองไม่เห็น bottom of the deck นะฮะ คุณได้ Five of Cups นะฮะ โอเค Five of Cups เป็นพลังงานที่เหมือนกับตัวคุณเองรู้สึกเสียดาย หรือรู้สึกยังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าบางอย่างของตัวคุณนะฮะ นี่คือโอกาสใหม่ของคุณ นี่คือเขาเรียกอะไร อนาคตที่สดใสของตัวคุณ ในเรื่องของการงานของคุณ ในเรื่องของโปรเจกต์ของคุณ ในเรื่องของการลงทุนของคุณ ในเรื่องของการ ซื้อขายนะครับผมค้าขายเริ่มต้นอะไรหลาย ๆ อย่างของตัวคุณนะฮะ คุณเองจะต้องเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของทุก ๆ อย่างทรัพยากรร่างกายจิตใจของตัวคุณเงินของตัวคุณเพื่อเปิดรับโอกาสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่มีเวลาให้กับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณที่อยู่ในจิตใจที่อยู่ในสถานการณ์ของตัวคุณครับ เพราะว่าเนี่ย นี่คือคำเตือนนี่คือสิ่งที่คุณมองข้ามก็คือ คุณรู้สึกว่า เสียดายกับสิ่งที่คุณเคยมีอยู่บางอย่างนะฮะนี่สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วคุณควรจะ move on นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกเฮ้ยพลาดไปแล้วเอ้ยช่างมันไม่เป็นไร หรือว่า เรื่องของความสัมพันธ์นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยังติดคาอยู่ลึกๆในจิตใจของตัวคุณ ถ้ามัน เป็นไปไม่ได้แล้ว หรือมันจบไปแล้วก็ปล่อยผ่านมันไปนะฮะสำหรับชาวราศีเมถุน พลังงาน คำแนะนำจากจักรวาลของ Botanical Enchanted ใช่ไหม Botanical Enchanted ผมชอบเด็กนี้เพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดอกไม้เท่าไหร่นะ คุณได้ Peony นะฮะ ไม่แน่ใจนะฮะ Peony นะครับผมใครเคยเห็นดอกนี้มั่งหรือ สีมันเป็นอย่างนี้ไหมนะ Peony นะฮะ Peony อู้ prosperity compassion มาแล้วนะฮะ เรื่องของความ ร่ำรวยนะฮะ เรื่องของการเงินนะครับผม แล้วก็เรื่องของ เมตตา ผมรู้สึกว่าพลังงานเนี้ยคุณเองจะต้องเหมือนกับ ได้อะไรมาแล้วก็เอาไป เมตตาไปบริจาคไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำบุญทำอะไรเงี้ยนะครับผม prosperity compassion prosperity depends more on wanting what you have than on what you want. Wanting what you have than having what you want. โอ้คมคมคมความมั่งคั่งนะครับผม prosperity นะฮะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง นะครับ ต้องการในสิ่งที่คุณมีไม่ใช่ ต้องอะไรนะมีในสิ่งที่คุณต้องการ โอ้โหอย่างคมเลยนะฮะ ต้องการในสิ่งที่คุณมีไม่ใช่มีในสิ่งที่คุณต้องการนะครับผมโอเคไหมสำหรับชาวราศีเมถุนนะฮะนี่คือสิ่งที่พลังงานดีๆที่ผมเอามาฝากนะครับผมโอเค3นะครับผม3คำถามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และ3คำถามในเรื่องของการงานการเงินของคุณนะฮะ แล้วผมจะดึงพลังงานจากไพ่ทาโร่เพื่อตอบคำถามนั้นนะฮะคำถามเหล่านั้นจะต้องตอบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับผมโอเคไหม มา ในส่วนนี้นะฮะ ให้คุณ นึกคำถามในใจก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากจะพิมพ์สำหรับใครที่อยากจะพิมพ์ก็พิมพ์คำถามก็ได้นะครับผมแต่ ห้ามพิมพ์คำตอบนะครับผมเพราะว่าคนอื่นจะรู้คำตอบก่อนที่เขาจะอธิษฐานแล้วมันจะเป็นการ รบกวน สมาชิกท่านอื่นนะฮะ ให้พิมพ์คำถามนะครับห้ามพิมพ์คำตอบเด็ดขาดนะฮะพร้อมนะครับผมพร้อมไหมอ่ะยังไม่พร้อมเหรอโอเคอ่ะ ให้เวลาอีก5วินาที เดี๋ยวเราจะเริ่มเรื่องไหนก่อนดีเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนดี เอาเรื่องของ การเงินก่อนดีกว่านะ3คำถามในเรื่องการเงินของคุณและ3คำถามในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเราเริ่มที่คำถามแรกนะครับผม โอเคคำถามแรกนะฮะคำถามแรก คุณจะได้ โอ้ คำถามแรกในเรื่องของการเงินคุณได้ Six of Wands นะครับผมใช่ โอ้ดูดีทีเดียวนะฮะดูดีทีเดียว Six of Wands คำถามที่2นะครับผม ในเรื่องของการเงิน No นะครับผม Five of Pentacles No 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 <laughs> no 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 โอเค และคำถามสุดท้ายในเรื่องของการเงินของคุณคุณได้ six ไม่ใช่ six nine of cups nine of cups ใช่ นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับ3คำตอบของคำถามในเรื่องของการเงินของคุณ อีก3คำถามนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมา ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมฟึบ Eight of Pentacles นะครับผม ใช่ครับ แต่เป็นใช่ที่ต้องใช้เวลาหรือเป็นใช่ที่เหมือนกับจะใช่เฉพาะในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยู่ในระยะเวลานานแล้วจะเป็นเหมือนกับความสัมพันธ์เก่าหรืออะไรแบบนั้นจะใช่นะครับผมใช่นะหรือเป็นเรื่องของการเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ต้องใช้เวลานั่นคือใช่นะครับผม ข้อ 2 ในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ Nine of Swords นะครับผมไม่ definitely ไม่นะครับไม่เลยนะฮะไม่เลยไม่นะครับไม่นะไม่ โอเคในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม และข้อสุดท้ายนะฮะข้อสุดท้ายในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม คุณได้ Eight of Wands นะครับผม ใช่และเป็นใช่อะไรที่แบบเร็วๆด่วนๆมาทันทีทันทีทันใดปุ๊บปั๊บเลยนะครับผม เป็นใช่ในระยะแบบระดับกระชั้นชิดระยะกระทันหันกระทันหันมากๆเป็นลักษณะนั้นนะครับผมโอเคนะ นั่นคือ6คำถามใช่หรือไม่ใช่สำหรับ คำตอบนะฮะ3คำถามแรกในเรื่องของการเงินและ3คำถาม หลังในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะโอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับใครที่ได้พลังงานดีๆนะฮะให้พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับผม ใครที่ได้พลังงานที่ควรที่จะเป็นโอกาสในการปรับปรุงนำไป ปรับปรุงแก้ไขด้วยแล้วกันนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมโชคดี เทวรักษ์